สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละฮะตอนนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะทุกคน มาดูซิว่ามันเป็นตัวละครอะไร ก็มีนามชื่อว่าชัย ชื่อนี่แบบ <laughs> คนเอเชียล้วนๆเลยแต่หน้าก็ใช่นะทุกคนหน้าคนเอเชียมากเลย อ่ะก็มาดูว่า มันขายกันเท่าไหร่ โอ้850ทุกคนนี่คือราคา 50% นะทุกคน ยังไม่ 100% เลยเนี่ยทุกคนก็น่าจะต้องรีบปลดล็อกเผื่อราคา 100% น่าจะแรงกว่านี้นะทุกคน ก็มาดูค่า base stat กันทุกคนว่ามีความแตกต่างกันยังไง แต่ดูแล้ว แม่งคล้ายเจคอบมากเลยทุกคนเนี่ย ห่างกันไม่เยอะเลย ซึ่งตัวอื่น มันไม่ค่อยคล้ายกันเลยทุกคนตัวละครอื่นนี่ไปคนละโยชน์เลย มีความคล้ายเจคอบส่วนมากเดี๋ยวเรามาเทียบกันที่ยิมน่าจะเห็นได้ชัดว่า stat ห่างกันเท่าไหร่ ซึ่ง uppercut ผมจะดู uppercut เป็นหลักนะทุกคนว่า power ของตัวชายเนี่ยมันเท่าไหร่ ก็ max อยู่ที่ 485 ดูของเจคอบอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ 480 ใช่ไหมเจคอบ uppercut พลังอยู่ที่ 470 ตัวชัยน่าจะต่อยแรงกว่าเจคอบนิดหนึ่งแต่ไม่เยอะก็มาดูที่ speed 520เท่าเจคอบเลย reflex ก็ 520 โอ้โหเยอะทุกคน เฮ้ยดีกว่าเจคอบปะเนี่ย เหมือนจะดีกว่าหรือเปล่าดูให้ครบก่อน HP เท่าไหร่510เจคอบเท่าไหร่เจคอบก็510เอาแล้วเอาแล้ว ลด speed uppercut 500 ลด reflex 500เจคอบเท่าไหร่500เท่ากันทุกคน stat แทบจะเท่ากันหมดเลย แต่ รู้สึกจะต่อยหนักกว่าเจคอบ10เลเวล ถือว่า ค่าดูแค่แบบค่า stat นะถือว่าดีกว่าเจคอบเยอะเลยแต่ step การต่อย คิดว่าไม่รู้ว่าเจคอบหรือตัวนี้ดีกว่าอันนี้ยังเบื้องลึกยังไม่รู้ต้องลองเล่นทุกคน สิ่งที่ต้องลองเล่นก็คือต้องอัพยิมเต็มให้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาจับมันแต่งตัวซะหน่อย แหมชุดนี้เหยเหลือเกิน แต่ดูๆแล้วน่าจะ work กับเจคอบนะทุกคนเหมาะกับออฟไลน์ออนไลน์คือปัดทิ้งเลยตัวนี้กระเจียวมากอย่าไปเล่นนะทุกคน ก็ดูหลักๆแล้วก็ไม่น่าจะพ้นเดียโก้เดียโก้นี่คือ the best ของตัวละครเลย รู้สึกชุดไม่ค่อยเท่นะทุกคนเหมือนจะรอยสักจะไม่ค่อย ชุดเสื้อบอสเนี่ยมันจะต้องมีรอยตรงหน้าอกนะแต่ตัวนี้น่าจะไม่มีว่ะทุกคน สิ่งหนึ่งที่ข้องใจมากเลยทุกคน ตัวละครมาใหม่เนี่ยไอ้พวกที่พวกคนที่แบบซื้อเสื้อผ้าใช้เงินจริงซื้อ ชุดก็ตัวใหม่ตัวละครใหม่ก็ไม่ได้เนี่ยไม่ได้เลยทุกคนงงมาก เอาตัวละครใหม่มาแต่ขาดพวกชุด ที่เคยซื้อในเงินเติมเงินซื้อกันนะทุกคน สินค้าแพ็กเกจก็ยังเอามาขาย จริงๆก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะเปลือง <laughs> เอาทองหรือเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้ม ก็มาอัพ skill กันหน่อย ผมบอกตรงเลยว่าระบบตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พักหลังๆเหมือนจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะทุกคน แต่ก็เลิกเล่นไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ทำไมก็สนุกดีนะเกมนี้ยอมรับว่าสนุกแต่ระบบข้างในค่อนข้างที่จะ แย่เลยทีเดียวไม่รู้จะปรับปรุงเมื่อไหร่ เอาล่ะทุกคนก็อย่าลืม ก็มี costume มาเช็คกันดีๆแต่รู้สึกน่าจะไม่เพิ่มเลเวลแล้วน่าจะตันแค่นี้ ก็มีตัวละครใหม่ก็อย่าลืมอัพ costume กันด้วยนะทุกคน เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบตอนนี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณเคนก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ